วันนี้เป็นวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝึกจิตฝึกใจ ให้เกิดองค์ความรู้องค์ความฉลาดเข้าใจตามนิสัย ของจิตดวงนั้นๆเข้าใจตามนิสัย ภาวะหรือว่านิสัย ของสิ่งนั้นๆเหมือนกันฝึกจิตฝึกใจ จนเกิดองค์ความรู้เกิดองค์ความฉลาด ว่าสิ่งนี้ เข้าผันผวนเข้าแปรเปลี่ยนอยู่ในวงนี้แหละว่าไม่เกินนี้เราจะรู้ครอบรู้คลุม ความหมาย อย่างยกยอดว่า บอระเพ็ด หมามุ้ย หรือว่าพริก หรือว่าอ้อย เขาดูด สารอาหารจากธรณีจากดินขึ้นมา ถ้าเป็นอ้อยเขาก็จะไปดูดแต่สิ่งที่มันหวานมันดิบมันดีมันหวานมีคุณมีค่า ถ้าเป็นพริกเขาก็จะไปดูดสิ่งที่มันเผ็ดๆขึ้นมา หรือว่าบอระเพ็ดเขาจะดูดแต่สิ่งที่ขมที่ขื่นขึ้นมา ถ้าเป็นหมามุ้ยหมักตำแย่อะไรวะ เขาก็จะไปดูดแต่สิ่งที่มันขัดมันคันมันขัดมันเคือง ขึ้นมาจากธรณีมากิน ดูดขึ้นมากินหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงร่างกายชีวิตและจิตใจ หล่อเลี้ยงร่างกาย หล่อเลี้ยงลำต้นหล่อเลี้ยงหมากหล่อเลี้ยงใบหล่อเลี้ยงดอก เขาก็จะไปดูดแต่สิ่งเหล่านั้นขึ้นมา จะให้อ่าหมามุ้ยดูดของหวานขึ้นมามันก็คงจะเลี้ยงลำต้นมันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่อาหารของเขา อาหารของเขาคือคันคือคาย อาหารของเขาคือขัดคือข้องคือหมองคือมัวคือชั่วคือเสีย ดูดออกดูดขึ้นมา พริกเขาจะก็ไปดูดแต่สิ่งที่มันเผ็ดเผ็ดขึ้นมาใส่ลำต้น หรือว่าพริกหวานก็ดูดแต่พริกหวานหวานขึ้นมา บอระเพ็ดก็เหมือนกันเขาไปดูดแต่ขืนสิ่งที่มันขืนมันขมขึ้นมาเพราะว่าขมเป็นยา แต่คนฉลาดทุกวันนี้หมามุ้ยเขาเอาเม็ดมันมาเม็ดมันงามเลย เขาเอามาทำยาตัว เม็ดหมากตำแยในหมากตำแยเขาก็ไม่เห็ดยาเห็ดแนวกินได้อยู่ด้วยแหละฟังบอกแต่เราไม่ยังไม่เคยกินหรอกแต่ว่าเขาทำแล้วว่างั้น บอระเพ็ดก็เอาหมักเอามาดองผสมเป็นยาอีก มันขึ้นกับความฉลาดของคนแบบนี้เนี่ย คนฉลาดคนก็มีอีมา มนุษย์สาเปโต ก็เปรตบนดิน ไปไหนก็มีแต่อยากได้มีแต่อยากเอามีแต่อยากกิน เป็นยักษ์เป็นผีเป็นมาร มนุษย์สาเปโต มนุษย์เดรัจฉานโนคิดนึกอะไรก็เหมือนเดรัจฉานนะ อ่า มีความโกรธความเกลียดแก่กล้าไม่ใช่ว่าอ่า อันอื่นแก่กล้านะความโกรธนะความโกรธภายในใจเขานะ ราคะแก่กล้าโทสะแก่กล้าโมหะแก่กล้า เรื่องสติสมาธิปัญญานะ อยู่ใต้อุ้งตีนของสิ่งเหล่านี้มันจะมันเลยแยกมนุษย์เดี๋ย มนุษย์สามนุษย์เดรัจฉาโน มนุษย์สาเปโต แยกมนุษย์จำพวกดีขึ้นมาบัดนี้ มนุษย์สาอินโท มนุษย์สาอาเทโวพระอินทร์บนดินพระพรหมบนดินเทวดาบนดินมันก็เลยแยกในความหมาย ถ้าเราฝึกจิตฝึกใจเกิดองค์ความรู้เกิดองค์ความฉลาดแล้วจิตมันจะลอยขึ้นมา มาเข้าใจตามสภาพสภาวะในสิ่งที่เรามองเห็น มาเข้าใจสภาพสภาวะในสิ่งที่มันมีอยู่และเป็นอยู่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเขา เพียงแต่ว่าเราไปเข้าใจในสิ่งนี้รูปร่างลักษณะหน้าตากิริยาอาการท่าทางเขาเป็นแบบนี้ นี่คือองค์ความรู้ของธรรมจะเกิดขึ้นมารู้แบบนี้ จะไม่ไปบีบไปคั้น ว่าให้สิ่งนี้มาเป็นสิ่งนี้ให้สิ่งนี้มาเป็นสิ่งนี้เด้ คือผู้มามารู้นี่นะนี่แหละคำว่าพระพุทธเจ้าถ่ายทอดวิชา วิชาของพระพุทธเจ้าวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตสุขติตาไม่เป็นของร้อนในปกติตาเราเป็นของร้อนหูเราเป็นของร้อนได้ยินได้ฟังอะไรก็โค้งมาชนใจทำร้ายใจตัวเองตาเห็นรูปก็เอารูปนั้นมาทำลายใจตัวเอง อ่า หูตาจมูกลิ้นกายใจสำหรับจิตที่ฝึกดีแล้วนะก็นำสุขมาให้ อ่าจิตที่ฝึกดีแล้วนะนำสุขมาให้ จิตจิตตังทันตังสุขาวหาเหรอ มา พุทธสุภาษิตบาลี จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้เด้ ถ้าเราฝึกจิตดีแล้วเราจะเป็นเกิดองค์ความรู้ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ว่าเขาเป็นอย่างนี้อยู่มาแต่ไหนและแต่ไรเขาจะเป็นอย่างนี้ต่อไปตั้งแต่เรายังไม่เกิดสิ่งนี้ก็มีอยู่แล้ว เมื่อเรามาประสบพบเจอมาเห็นเราก็มาทำความเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจแล้วหรือว่าไม่เข้าใจ ว่าสิ่งนี้ก็จะมีอีกต่อไป นี่นี่คือสัจจะ อริยสัจ คือความจริงแบบบ่เงินบ่ง้อไผ สีรู้กระตามบ่รู้กระตามข่อยที่เป็นอย่างซี่ของข่อยอยู่ละ เหมือนลงตามหาบัวว่าเชื่อไหมว่าวันนี้ตะวันจะตกดินเชื่อ ตกเหมือนเดิม ไม่เชื่อก็ตกเหมือนเดิม เชื่อไหมว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีเชื่อ ไม่เชื่อมีเหมือนเดิมเชื่อก็มีเหมือนเดิม นี่แหละคืออริยสัจคือไม่ขึ้นกับความเชื่อของท่านผู้ใด ที่เราฝึกเราฝนเรามาอบรมตนซักฟอกขัดเกลาจิตใจของตัวเรานี่เข้ามาเป็นผู้รู้นี่ ตาเราจะไม่เป็นของร้อนหูเราจะไม่เป็นของร้อน รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ส่งผลให้จิตตัวเรานี้เป็นองค์ความรู้ เมื่อเป็นองค์ความรู้เรา คำว่ารู้ละรู้วาง รู้ปลอดรู้โปร่งรู้โล่งรู้สบายไม่ได้ว่ารู้แล้วยังแบกหามนะคำว่ารู้แล้วมันละมันเป็นเราเปิดสวิตช์ไฟนี่นะ ถ้ารู้ถึงที่สุดแล้วมันเป็นลักษณะแบบนั้นเลยรู้ละ เออมันจะมืดมากี่กับกี่กันก็ช่างเถอะ เออถ้าองค์ความรู้นี่เกิดขึ้นความมืดก็หายไป เมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟนี่ นี่เราฝึกกันทุกวันนี้นะฝึกสติฝึกสมาธิฝึกปัญญาผสมผสานกลมกลืนกลมกล่อมกลมเกลียวให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจิต อ่า องค์ความรู้ในตัวจิตของเราผู้ใดทำใจให้เป็นกลางได้ผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นี่เป็นธรรมะองค์หลวงปู่เทศด้วยนี่ อ่า อ่าเพราะเราคนดีเขาปตีไพดอกวันนี้หลวงปู่เทศนะฟังแล้วมันจะซึ้งเนาะ คนดีนะเพิ่นดีอยู่แล้วเพิ่นเลยสิ่งที่ออกจากเพิ่นมีแต่แนวดีๆ แนวบ่ดีเพิ่นก็เฮ็ดดีก็ได้ทีนะ แนวมันบ่ดี อ่ะมันขึ้นกับคนใช้ อ่าของทุกอย่างเป็นมีดสองคม มันกลับขึ้นขึ้นกับความฉลาดของผู้ใช้ มันขึ้นกับความฉลาดของผู้ใช้เท่านั้น ฉะนั้นเราเรามาจุติยังมนุษย์โลก เราเป็นอ่า อ่าพืชผักประเภทใด เราเป็นไม้ประเภทใด เราเป็นคนประเภทใดนะ เราจะดูดซับอะไรขึ้นมาสู่จิตสู่ใจหล่อเลี้ยงร่างกายของเราก็เลยยกยอดให้เห็น ว่า คนประเภทหมามุ้ยหรือว่าคนประเภทบอระเพ็ด หรือคนประเภทพริก หรือคนประเภทอ้อยนั่นมันก็จะไปดูดไปซับสิ่งที่มันมีมันเป็นในธรณีในโลกมนุษย์ใบนี้มาดูดดื่ม มากินมาหล่อเลี้ยงร่างกายจิตใจของมันเอง ไอ้ที่เราฝึกกันทุกวันเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเขา เรานะไม่ต้องไปเปลี่ยนใครแต่ตัวเราจะมาทำความเข้าใจ หัวใจของเราเนี่ยมาฝึกเป็นผู้รู้ ฝึกเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้สำเริงสำราญคำว่ารู้ละนี่มันก็ หยาบกลางละเอียด เมื่อเราฝึกไปฝึกไปฝึกไป การถอดการถอน อาสวะความลุ่มหลงเพลิดเพลินมัวเมาเศร้าหมองข้องคากับรูปประขันธ์กับนามขันธ์เรียกว่าอุปทาน อนุสันดาน อยู่ในตัวจิตเรามันก็จะเริ่มมีความแพรวพราว มีความแพรวพราวมีความเข้าอกเข้าใจในสิ่งที่มากระทบ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ นี่แหละการฝึกการฝนการอบรมตน บารมีธรรมเลยเป็นสิ่งที่น่าสั่งสมยิ่งนักเนี่ยบารมีธรรม บารมีธรรมไปเลยเป็นสิ่งที่น่าสั่งสมยิ่งนักถ้าเราไม่สั่งสมบารมีธรรมล่ะ เราจะย้ำอยู่กับที่ อ่ามืดมาแล้วก็มืดไปเหรอ มืดมาสว่างไป สว่างมาแล้วมืดไป สว่างมาสว่างไปตัวพวกเขาก็ได้ ฝึกว่าสว่างมาสว่างไป อย่างพวกเราเกิดมามีวาสนา อ่าได้เป็นมนุษย์แล้วได้มาพบพบพุทธศาสนาแล้วเกิดมาทั้งทีเอาดีให้มันได้ มาเดินตามคำสอนพระพุทธเจ้าขัดเกลาจิตใจของตัวเอง อ่าถ้าอย่างนั้นก็จะอ่า ไส้เดือนอยู่ในดินไม่เห็นดินเด้ นกอยู่ในอากาศไม่เห็นอากาศ ปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำ หนอนอยู่ในมูดในคูดไม่เห็นเด้ เออเพราะว่ามันหลงแต่ว่าเจ้าของดีมันหลงแต่ว่าเจ้าของถูก นี่แหละการฝึกสติ การฝึกสติธรรมนี่ มันจะมีบทมีบาทมีการแยกการแยะ ในความรู้ในความฉลาดในสิ่งที่สัมผัสสัมพันธ์ตัวเอง ฉะนั้นแหละ คำว่าพุทโธตัวเดียวนี่ไม่ใช่ของเล็กน้อย ครูบาอาจารย์พระเล่อย่างองค์หลวงปู่เสาก็จะว่าให้ภาวนาพุทโธน่ะลูกหลานเอ้ยนะ ลูกหลานที่ไปถามเพิ่น พุทภาวนาพุทโธแล้วเฮ็ดจังไหนหลวงปู่ ภาวนาพุทโธแล้วมันสิเป็นจังไหนหลวงปู่ องค์หลวงปู่เสาน่ะเพิ่นไม่ค่อยเป็นคนพูดน้อยองค์หลวงปู่น่ะถามกินที่แตกหยังเพิ่นว่าไปเฮ็ดเอาน่ะเป็นหยังเพิ่นว่าหลวงปู่เพิ่นก็เป็นคนเว้าหลายเด้ ความหมาย ฉะนั้นเรามีโอกาสมีวาสนามีเวลาที่จะฝึกจะฝนจะอบรมตน ฉะนั้นแล้วนะยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิด อืม เราอย่าพลาดสติ สติธรรมเป็นของสำคัญทุกเมื่อ สติธรรมเป็นธรรมอันทันสมัยทุกเมื่อ อ่าสติธรรมนี่ต้องการทุกเมื่อ แล้ววันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่เห็นไหมล่ะลูกชี ไปหาหมออีกแล้ววันนี้นะไม่ชีวันรุ่งไม่ชี ดวงมณี ไม่ชีอิ๋วไม่ชีโชก็ได้เป็นผู้ดูแลได้ปะเนี่ยเห็นไหมล่ะ ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะการที่จะขบจะคิดจะพิจารณา เอ่อ ทำให้ถ่องแท้หรือว่ามีกำลังวังชาจะประพฤติปฏิบัติมันก็ถดถอยลงนะ แต่ว่าเราจะไปได้อัดได้ทำเวลาเราหนีไม่ออกมันก็มีอยู่หรอกวอกแต่ว่าเราก็จะไปรอวันนั้นเลย อย่างอาจารย์พาลูกพาเต้านี่ฝึกฝนอบรมตนสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีใส่กับจิตกับใจตัวเองให้มันเต็มเปี่ยมให้มันเต็มปิ่ม มันต้องหากินข้าวแจกน้ำไผ่อะไรไหม ไม่ต้องรอใครว่าจะมาอุทิศบุญให้เรา อาหังนี่อาหังสุกิโตโหมินี่ สร้างเองเนี่ยอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่ สร้าง ดำเนินตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ สร้างความรู้สร้างความฉลาด ฝึกฝนอบรมตนสั่งสมทานศีลภาวนา อันไหนเป็นเป็นทุกข์เป็นโทษเราจะเอามาใส่ใจเราเขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้ง เราจะไปคบคนประเภทนั้นคนพาลสันดานหยาบถ้ามันโง่มันก็จะไปคบกับความคิดที่ชั่วที่เสียความคิดที่โง่เง่าเต่าตุ่นว้าวุ่นขุ่นมัวชั่วเสียอยู่ในหัวใจเนี่ย เบื้องต้นเรารู้จักคนพาลสันดานหยาบภายในใจของเราซะก่อนอเสวนาจะบาลานังปันดิตานันจะเสวนา พาละพาละคนพาลอย่าไปคบคนพาลภายในอย่าไปคบ บัณฑิตาคบบัณฑิตภายในบ่นี่ คบบัณฑิตภายในเฮานี่ อ่าก็อ่าคนถ้าเป็นพาลสันดานหยาบมันก็เป็นทุกข์เป็นโทษคิดนึกขึ้นมาก็ห่อเหี่ยวหดหู่ อึดอัดขัดหน้าอกหายใจลำบากก็เห็นตัวแล้วนั่นคือสังคนพาลสันดานหยาบภายในใจ คนประเภทนี้นิสัยสันดานประเภทนี้เราจะไปถือว่าเป็นเรารีบเขี่ยมันทิ้ง อย่าให้มันสร้างเนื้อสร้างตัว อ่า อ่า มีขยายอิทธิพลชั่วเสียออกไปทำลายทันที บัณฑิตานันจะเสวนาคิดนึกขึ้นมาเอิบอิ่มและอบอุ่นชุ่มชื้นชุ่มเย็นเป็นสุขเป็นความคิดเป็นความเห็นเป็นความอ่าสบายภายในความคิด ลิขิตฟ้าในจะสู้มานะตน คำว่าลิขิตฟ้านี่แหละเรานี่ลิขิตตน แล้วก็สั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีมาโดยตลอดให้ทานรักษาศีลมาโดยตลอดราคะโทสะโมหะถอดถอนให้บางเบาไปเรื่อย เราเป็นผู้ลิขิตเจ้าของ คำว่าลิขิตเจ้าของเราเลยเป็นผู้เลือกทางเดินเจ้าของ เกิดมาพระชาติใดภพใดภูมิใดแล้วก็มาถอดมาถอนความตนีถี่เหนียวความโกรธความโลภความหลงออกจากใจเอาไปวางหัวใจเรานี่แหละ เออนี่แหละ อ่าลิขิตฟ้าในจะสู้มานะตนมานะบากบั่นภาคเพียรพยายามสั่งสมทานศีลภาวนาสั่งสมแต่คุณงามความดีทำไมเราจะไม่มีทายาทของผู้ดีล่ะ เพราะเราประกอบเหตุเหตุยังไงผลอย่างนั้นเหตุมากผลมากเหตุน้อยผลมากเหตุพอประมาณผลพอพอประมาณเหตุพิเศษผลพิเศษ ฉะนั้นแหละการสั่งสมแต่ละวันแต่ละวันแต่ละคืนแต่ละคืนการสั่งสมก็คือการสะสางความโง่เง่าเต่าตุน ในตัวจิตที่มันเซ่อซ่าเด่นด้านเพี้ยนพ่านสู่อารมณ์ต่างๆที่ชั่วที่เสีย อารมณ์มากระทบชั่วเสียเราก็ไปยึดไปถือไปแบกไปหามมีหนำซ้ำเอาไปซ่อนมันไว้เอาไปเสื่องไว้ ว่างๆก็เอาขึ้นมาเผาเจ้าของเอามาอุ่น อุ่นดีมันพอดีกับมันโดยว่าอุ่นมันไม่ อันอุ่นที่มันเลยเลยอุ่นมันเลยเป็นร้อนนะเล่าร้อนเผาลนตัวเองอยู่ตลอดนั่น ฉะนั้นแล้วนะเบื้องต้นเราเราย่นย่อเข้ามาหาหัวใจตัวเอง คบบัณฑิตภายใน เออควรคบคนที่ดีกว่าตน ถ้าไม่ดีกว่าตนล่ะให้เสมอตน ถ้าไม่เสมอตนล่ะไปคนเดียว ความหมายเราก็ต้องฝึกต้องฝนต้องอบรมตนอย่างนี้เรื่อยๆนะลูกๆทั้งหลาย เออเพราะว่าผู้ละผู้วาง เออผู้จะไปเป็นสติมหาผู้รู้นี่ จะเป็นเป็นไปปล่อยไปวางอารมณ์ในตัวจิตมันก็ต้องมีสติสมาธิปัญญา อันเราต้องฝึกสติสมาธิปัญญากล้ากล้าสามารถจนเป็นผู้รู้ รู้ละอารมณ์ที่มันเกิดใช่ไหม รู้ละอารมณ์ที่มันหยาบมันเป็นทุกข์เป็นโทษอารมณ์พลานนี่ เมื่อเรารู้ละรู้ละสิ่งเหล่านี้แล้วก็ละไปตามไปตามไป เป็นคนพลานสันดานหยาบหมดไปมันก็รู้ละมันรู้ละ อ่าเมื่อเราจับน้ำแข็งที่แรกเราจับไฟแล้วก็สะบัดสลัดได้เร็วเพราะมันร้อนมันทุกข์มันสำแดงตัวเร็ว เมื่อเราละเราไม่จับไฟเราละ เอาไฟแบบนี้ออกมันก็เหลือไฟเย็นเลย เอาไปเอามาเราก็มาติดดี ติดดีเรามาติดดีได้ป่ะนี่ ติดดีเราก็ต้องมาละดีสันได้ป่ะนี่เราจับน้ำแข็งจับลองดูเย็นดีเนาะสบายดีเนาะจับเบื้องต้น มันจะจับได้นานไหมล่ะจับก้อนน้ำแข็งนี่ไม่นานก็ส่งผลเป็นทุกข์อีกแล้ว เรียกว่าไฟเย็นทุกข์แบบเย็นๆเวลาทุกข์มามันไม่เย็นละทีนี้นะ ความหมาย เราก็ฝึกเอา ฝึกฝนแล้วอบรมตนเอาฝึกไปฝึกมาตัวสตินี่นะสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรแกล้วกล้าสามารถพระเรียกอุปมาเหมือนเมื่อฝึกสติจนเต็มที่เต็มฐานอุปมาเหมือนถ่านไฟแดงๆมาเนี่ย เราฝึกสตินี่ ฝึกสติผู้รู้นี่ผู้รู้นี่ผู้รู้กับผู้ละมาด้วยกันทีนี้นะเมื่อมันเต็มที่เต็มบาทเต็มฐานแกล้วกล้าสามารถสามารถเผาผลาญทุกอย่างได้แล้ว ตัวจิตของเราจะเป็นผู้รู้ขึ้นมาอะไรเกิดขึ้นความไม่ดีเกิดขึ้นมันเผาอยู่แล้วล่ะ มันเผาให้แหลกลานอยู่แล้วล่ะความดีเกิดขึ้นล่ะปกติก็จะไม่หลงดีอ่าอ่าละชั่วแล้วทำดี ละชั่วแล้วทำดีก็เลยมาติดดี จิตยังไม่พัฒนาพัฒนาถึงที่สุด ถ้าเราพัฒนาถึงที่สุดล่ะ เออ ละชั่วเราทำดี เราทำดีละละดีทุกวันนี้นะทำดีละดี ทำดีละดี ทีนี้เราฝึกสติสติคือผู้รู้นี่ ผู้รู้ละอารมณ์ตัวเองนี่ไหม มันแกล้วกล้าสามารถโยนของเหม็นเข้าไปก็ไม่ โยนของดีเข้าไปก็ไม่โยนของเสียเข้าไปก็ไม่โยนของดีเข้าไปก็ไม่ของเหม็นก็ไม่ของหอมก็ไม่ อ่าของดีก็ไม่ของเสียไม่หมดเลย ตัวสติเนี่ยมันฝึกมันจะกล้าอยู่ในหัวใจเรานี่ไหม อารมณ์ที่มันเกิด พวกเราก็ไปผูกไกลๆคนตัวเราไปผูกใกล้คนมันก็วนคนต่อ เออผูกไกลคนก็ไม่เป็นอันนี้พวกนี้ปัญญาก็ไม่เกินหมาอีกก็ได้เพราะว่าผูกกับใกล้กับติดกับเจ้าของมันก็ หยอกหมาหมาเรียกปากตัวหยอกผัวผัวตอกดากอีกแล้วนี่ก็ได้ เออฮะก็จะไปหยอกต่อล่อแตนทันตัว ตัดเดี๋ยวว่าตัดกระแส ตัดกระแส จะไปหยอกต่อจะไปล่อแตนมันตอด คือกันนั่นแหละ เออเราก็จัดการแล้วว่ามันขึ้นกับการจัดการบริหารตัวเองต่อ ว่าสิ่งนี้ควรจะจัดการบริหารตัวเองอย่างไรเนี่ยไหม มันก็มีบริบทเรียกว่าสิ่งที่จะมันจัดการกันได้อยู่ความหมายนะ อันนี้ก็เลยย่นย่อให้ลูกๆเราฝึกสติเข้ามา มีชีวิตเป็นการมีชีวิตเป็นเดิมพันในการฝึกสติเด้ ฝากเป็นฝากตายกับการฝึกสติเด้ ทำไมต้องมายืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิดจริงจังจริงใจใส่ใจชีวิตที่เหลือ ชีวิตที่ผ่านมาสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีที่ผ่านมาก็หมดไปแล้วนะ ทำดีก็ดีไปแล้วทำไม่ดีล่ะก็ไม่ดีไปแล้วหมดโอกาสที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเองนะเป็นสัญญาอนัตตาอยู่ในตัวนะตรงนั้นนะแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้วนะ ฉะนั้นเราเรามาฝึกตัวปัจจุบันธรรมนี่แหละ ให้มันกล้ากล้าสามารถฝึกสติ ยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิดจดจ่อต่อเนื่องเรื่องสติ สติคือความระลึกรู้สมาธิคือความตั้งใจมั่น ตั้งใจมั่นว่าจะฝึกสติ คำว่าสัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมก็มาด้วยกัน ฉะนั้นนี่ อ่าทำไมสติ สติธรรมเป็นธรรมอันทันสมัยถึงเมื่อสติธรรมเป็น อ่า โลกบาลธรรมเป็นโลกบาลเนาะ สติธรรมเป็นธรรมมีอุปการะคุณมากนะคือคิดเอานะทำไมในบรรดาแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์สติธรรมทำไมขึ้นก่อนนั่นเห็นไหมล่ะ สติธรรมทำไมต้องขึ้นก่อนเพราะว่าสติธรรมนี่ เป็นมีอุปการมีอุปการะคุณมากไง ฉะนั้นล่ะพวกเราก็ฝึกเอาฝึกเอา ตั้งจิตตั้งใจฝึกเอา ฝึกฝืนบึกบืน เอาไปมาตัวจิตเราก็จะมีความห้าวหาญแกล้วกล้าสามารถ ออยู่กับผู้รู้นี่ เอาไปเอามาผู้รู้โดดเด่นเป็นสง่า กับเผาผลาญสิ่งที่มันกัดมันกินหัวใจอุปทานทั้งหลายอนุสัยทั้งหลายสันดานทั้งหลายที่มันไม่ดี เหมือนพระพุทธเจ้าละกิเลสขาดจากสันดานกับทั้งวาสนา เป็นผู้ไม่หลงมีความไม่หลงนะเป็นธรรมดา ดั้งเดิมพวกเราก็เป็นผู้หลงและมีความลุ่มหลงนะเป็นธรรมดา คนละอันกันนะ ฉะนั้นเราก็ฝึกฝืนบึกบืนสู้อดสู้ทนบากบั่นภาคเพียรพยายาม ตั้งสติให้มันแก่กล้า เอาไว้จิตของเราจะมีสติธรรมอยู่ตลอด สติธรรมอยู่ตลอดเมื่อสติธรรมอยู่ตลอดอ่าอะไรมากระทบมันก็จะเหมือนน้ำอยู่ในบนใบบอนแหละทีเนี่ยใบบัวแบบนี้นะมันก็กระทบอยู่ยอมรับอยู่ มันมีธาตุมีขันธ์มีรูปประขันธ์มีนามขันธ์ อ่ามันกระทบดีก็ดินดีไปมันกระทบร้ายก็อารมณ์ความรู้สึกมันก็แสดงร้ายนั่นแหละ เพราะว่าขันธ์เนี่ยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของจิตเนี่ย รูปประขันธ์ของเราก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของจิต เหตุยังไงผลอย่างนั้นเดี๋ยวความหมาย ฉะนั้นแหละเรามีโอกาสมีวาสนามีบารมีและมีเวลา ที่จะทุ่มเทฝึกฝนและอบรมตนนี่แหละเรามีความสะดวกสบายในอารมณ์ในความรู้สึกอยู่ในกรอบขอบเขตเหตุผลในการดำเนินในการดำรงในปฏิปทาทางดำเนินแต่ละวันแต่ละวัน มันเลยเป็นการขัดเกลาจิตใจตัวเองทุกวันขณะเดียวกันก็ขัดเกลาแล้วก็สั่งสมสติสั่งสมความรู้สั่งสมความฉลาด ชำระ ความลุ่มหลงเพลิดเพลินมัวเมาในรูปในรสในกลิ่นในเสียง เราเลยเกิดแต่ว่าสักแต่ว่าสิ่งสัมผัสสักแต่ว่าสัมผัสใช่ไหมนี่ เพราะเราพิจารณามาโดยตลอดเนี่ยรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตา วิญญาณเราไปสัมผัสอะไรวิญญาณสักแต่ว่าวิญญาณจะได้ป่ะนี่ วิญญาณสักแต่ว่าวิญญาณ เพราะเราฝึกเราฝนเราอบรมตนอยู่ตลอดเนี่ย เวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตวิญญาณเราสัมผัสยินดียินร้าย ความยินดีก็ตามความยินร้ายก็ตามสักแต่ว่าสักเนี่ย สักแต่ว่าวิญญาณสักได้ไหมนี่ สักแต่สักแต่ว่า วิญญาณนะ เมื่อเราฝึกเราฝนเราอบรมตนจิตเราแกล้วกล้าสามารถเกิดความรู้เกิดความฉลาดปราดเปรื่องเรื่องลือระบือไกลแพรวพราวในตัวจิต ไฟเมื่อมันได้เชื้ออะไรมันก็ตามลามไปเรื่อยๆแหละทีนี้นะ เอาไปเอามามันก็ไหม้ตัวของมันเอง เมื่อไฟมันไหม้ตัวของมันเองก็จะกลายเป็น สัพเพธัมมาอนัตตาเดี๋ยวมัน ทำทั้งหลายไม่มีตัวสันนิบาตนี่ อันนั้นมันก็จะรู้เองเห็นเองเป็นเองนั่นแหละ อันนั้นก็ฝึกฝนแล้วอบรมตนไปทุกวันทุกวัน เอาไปเอามาความรู้ความฉลาดที่เราสั่งสมออยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆเกิด มีกำลัง มีกำลังมากเข้ามากเข้าสมาหิโตมากเข้ากำลังแห่งสติกำลังแห่งสมาธิ กำลังแห่งปัญญา หมุนเข้าตัวจิตเรา สมาหิโต อ่า อ่าสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรกลมกลืนกลมกล่อมกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำไมเราจะไม่เกิดความรู้ ทำไมจะเราจะไม่เกิดความฉลาดอันยิ่งใหญ่ ละเอียดละเมียดละไมทำไมเราจะไม่ประสบพบเจอธรรมอันปราณีตของพระพุทธองค์ทรงแสดงหรือว่าสั่งสอนพวกเรา อัญญาสีวัตโพโกนดนโยสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ทำไมเราถึงจะไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจด้วยปัจจตังด้วยเจ้าของเอง นั่นแหละด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพด้วยบุญด้วยกุศลด้วยคุณงามความดีที่พระอาจารย์นี้ สั่งสมมานมนามจงเป็นฤทธิ์เป็นเดชเนื้อเหตุเนื้อผลเนื้อคนธรรมดาเรียกว่าบุญญาฤทธิ์เนื้อเหตุเนื้อผลเนื้อคนธรรมดา เออ ขอให้บังเกิดเฉิดฉายเรียกว่าใช้ไรอยู่ในใจลูกๆผู้สั่งสมอบรมตนมาโดยตลอดทานศีลภาวนาไม่ได้ขาด สุดท้ายปลายแดนก็ให้ประสบพบเจออุเบกขาธรรมอุเบกขาญาณ อภัยทานเป็นทานอันสูงสุดเบื้องต้นอภัยให้เจ้าของ ทำไมอภัยให้เจ้าของได้เพราะว่าเป็นสัญญาอนัตตา อภัยให้คนอื่นอภัยให้ตัวเอง เพราะว่าสัญญากลายเป็นอนัตตา สังขารกลายเป็นอนัตตาวิญญาณกลายเป็นอนัตตาเวทนากลายเป็นอนัตตา อภัยทานเป็นทานอันสูงสุดหรือว่า เมตตาวิมุตติก็ไม่ได้ผิดอะไร ฉะนั้นแล้วก็ขออกุศลคุณงามความดีจงเป็นพละเป็นพลังส่งเสริมและเติมแต่งชีวิตและจิตใจกับกุลบุตรลูกหลานพุทธบริษัทสี่สาธุชนคนดีทั้งหลายจงประสบพบเจอในสิ่งที่ปรารถนารู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกภพทุกภูมิด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังขิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิตสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพลัง